มันจบกันได้แล้วแยกย้ายไม่เพราะเพราะทางนุ้ยก็ไม่ได้โพสต์แซะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ไม่จบโอ้ยแสดงว่าเพิ่งมาใช่ไหมล่ะเราอ่ะ ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วกับมันน่ะผมบอกไปแล้วว่าต่างคนน่ะต่างอยู่ เออผมบอกไปตั้งนานแล้วว่าต่างคนต่างอยู่ อืม แยกย้ายมันคนละมันคนละสายกันถูกไหมส่วนมึงไปทำหน้าที่ของมึงให้มันเต็มที่ อ่ะส่วนผมก็จะทำหน้าที่ของของผมเต็มที่เหมือนกันผมก็จะ stream ของผมเนี่ยเออ แต่รู้ไหมคำตอบคืออะไรตื่นเช้ามาพากูเฮี้ยน เย็ดแม่ แม่งแซมแลมจริง เรื่องนี้เกิดจากความเข้าใจผิดพี่ตาฟังเพลง พีเก้าดีประมาณสองเพลงในไลฟ์เลยเปิดเพลงอื่น บ้างแต่คน แต่มีคนแต่มีคนโดคนเราจะให้เปิดเพลงเดิมบอกไว้ก่อน แต่เรื่องผ่านมาสักเพิ่งมาแซะ มาลีก็เลยเปิดศึกอ๋อก็ก็นั่นแหละครับมันก็เพิ่งมาแซะตอนที่แบบมีประเด็นอ่ะ
คนดูไม่ต้องเถียงกันนะครับ
อืม
ที่ยังเจจากไปฟีดด้วย คือ ดี เจ จี สอง รู้เรื่อง
ไม่ใช่ ไม่ก็จุดเริ่มต้นอ่ะผมก็ยังงงเลยคือผมมาไม่ได้รู้จักเขาอ่ะเป็นการส่วนตัวแล้วผมไม่ไม่สนิทกับเขาแบบแบบไม่ได้แบบคุยกันเป็นการส่วนตัวเลยนะ อืม การวางตัวเขาแบบไม่มีอะไรเลย ผมก็ยังงงเลยไม่ไม่ใช่เรื่องของเขาหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับเขาเขาเขา มาแชร์อะไรปัญญาอ่อนไร้สาระแชร์ในเชิงแซะอะ
อย่าแอค อย่าแอค
อืม ผมว่า
ชอบแอคใช่ไหมไอ้สัตว์นรก
เพราะไอ้เปียกมันนึงเพราะว่าคนผมว่าคนดูอ่ะหลายๆคนอ่ะก็น่าจะรู้อยู่แล้วไปบอกว่าถ้าบอกว่าผมไปด่าเขาก่อนอะไรอ่ะผมไม่ด่าก่อนอยู่แล้วครับ อืม มันชอบปั่นเอ้าผมก็ปั่นกลับนี่ไง ปั่นมาก็ปั่นกลับ อืมก็ปั่นมาก็ปั่นกลับไง คลิปคลิปไว้ก่อนมันตั้งนานแล้วเพิ่งมาแซะตอนมีประเด็นอืม
บอกมาลีเกาะเด็กตัวแม่งอะเกาะทุกเรื่องที่มีแสง ทำตัวน่ารำคาญหลงตัวเองว่าตัวเองเทพ
อืม เทพก็เฮียแล้วเทพแต่ไม่มีแบบเพลงติดตลาดสักเพลงเลยเฮียไว้ก่อนเลย สนุกตนจนคนดูต้องอยากฟังอ่ะเนี่ยกูนะมึงมึงนะกูถามต่อห้าพันกว่าคนเนี่ย มึงฟังได้กี่เพลงอ่ะ อืมเอาตรงๆเลย ฟังได้แค่ไม่กี่เพลงหรอกตรงๆมึงฟังมึงก็เปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยถูกปะล่ะ มึงก็ฟังสไตล์ของมึงที่มึงชอบทุกคนน่ะมันมีหูเว้ย แล้วหูมันน่ะมันอยากฟังเพลงอะไรต่อมมันรับหูมันอ่ะ มันอยากฟังเพลงอะไรก็เรื่องของมันเดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วผมอ่ะสมมติว่าผมไปบังคับคนดูเนี่ยมึงต้องมาดูกูนะแล้วตามึงไม่ได้อยากดูกูเนี่ยมึงจะเข้ามาดูกูไหม มึงก็ไม่อยากเข้ามาหรอกถูกปะ เออ ผมบังคับคนดูได้เหรอต้องมาเข้ามาดูผมอะผมบังคับไม่ได้
เพื่อนผมชื่อเจเดาหน่อยครับ
อืม เพื่อนผมชื่อเจด่าหน่อยครับไอ้เจลุยกะลีดอกทองแม่ง
หน้า
เออเออ
สัตว์อีลูก
เออ
ด้วย เหี้ยฉาน
อันนี้ด่าโดเนทนะ
อ๋อไม่ได้ด่าเจเหรอ
ก็โดเนทคนดูโดเนทมาไว้ด่าเจนะ
อ๋อ โอเคโอเคพี่
ไอ้นุ้ยชอบลบโพสต์ให้คนเข้าใจผิดแฟนคลับมันโง่
อืม ว่าว่าผมไม่ด่าเขาใช่ไหมเออนั่นแหละก็ก็นั่นแหละก็ผมบอกแล้ว คนที่เป็นแฟนคลับเขาจริงๆอ่ะเขาจะรู้เว้ย
ก็มันบอกเพลงไม่วัดที่ยอดวิว เพราะไรละ เพราะแม่งไม่มีปัญญายอดวิวเท่าเขาไง
อื มอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกก็ถูก ทำไมวะทำไมไม่ไม่ทำให้ตัวเองแบบว่ามีค่าหรือว่าอยู่แบบเหมือนราชาเหมือน พี่แอลวะ ฮะ อันนั้นน่ะเขาแบบ เออเห็นเขาอย่างนั้นเขาก็แบบ มัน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 พิสูจน์ตัวเองไปแล้วอ่ะ มันนั่งให้เด็กถอนงอกไอ้เหี้ย งงเลยมานั่งง่ายให้ตาไก่คิงถอนงอก งอกก็เริ่มจะมีแล้วแทนที่จะแบบว่าวางตรงวางตัวแบบเออนั่งดูเด็กรุ่นใหม่แบบ กำลังแบบฮอตฮอต ในแต่ละปีแต่ละปีแบบกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแทนที่จะแบบว่าเออดูดูแบบเป็นตัวอย่างหน่อยเป็นรุ่นพี่ดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่สรุปเรื่องทั้งหมดให้หน่อยครับ ผมงง
เอ้ยโอ้โหกูต้องกูต้องพูดใหม่อีกแล้วเหรอกูเหนื่อย สรุปเรื่องไหนก่อนน่ะ เรื่องไหนก่อน
เอฟ ซี มันบอกเองตลาดล่างละมันตลาดไหนชอบโพสแซะคนอื่นให้ลูกหาบมาด่า
เรื่องไอ้ยังเจใช่ไหม เรื่องไอ้ยังเจก็คือผมอะ ไปเที่ยวพัทยากลับมา
แค่พูดไว้ก่อนก็อ่อน
โดนโพสต์ด่า อืม ผมก็เลยลั่นเลย อืมลั่นไปสองวัน พอลั่นสองวันเสร็จปุ๊บ ไอ้เฮียเนี่ยไอ้โลกเนี่ย ไอ้โลก พอเห็นมีประเด็น หาเงินเข้าเพจแป๊บ มันก็ เอาผมไปโพสต์ จุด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 แล้วก็แชร์แชร์ตอนแรกแชร์ก่อนแล้วก็โพสต์ อืม เพื่อนผม ส่งมาให้ดูบอกว่ามีเด็กส่งมาให้ดูในคอมเมนต์แล้วก็ในกลุ่ม เอาผมไปแชร์อืมอยากติด เหมือนอยากติดนั่นแหละก็คือเจตนาคนมันดูออกว่าเออมันไอคนเนี้ยไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะแต่อยากติด
ซื้อบีทเพื่อนผม หนึ่งพันบางบีทก็ไม่จ่ายเครดิต
อืม
ก็ไม่ให้ส่งให้ในเฟซละเฮีย
โอ้โหนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูป๊าบ
เพื่อนผมชื่อนุ้ยด่าให้หน่อยครับ
อืม
ขอลั่นลั่น
โธ่ไอ้หนุ้ยไอ้เหี้ยชื่อนี้มึงแบบขอตีนเตะหน้าได้ปะขอตีนรูปหน้าได้ปะไอ้เด็กเหี้ย เพื่อนมึงคนไหนวะ ขอตบขอตบกระหม่อมถอนงอกหน่อยได้ปะ ชื่อนี้แม่งเห็นแล้วแม่งอ่ะประมงคลที่หายเลยเหี้ย กูว่าแม่ง คนที่แบบว่า เคยโดนมันด่า ที่ไม่กล้าด่ามันอ่ะเพราะว่ากระบอกเสียงไม่พอนะ กูเห็นเพลงของยังโอมลงแล้วกูรู้เลย กูรู้เลยทำให้กูรู้เลยว่าแบบ สันดานหรืออะไรแบบ แม่ง แย่ mindset แม่งติดลบ จริงๆนะ mindset มันต้องติดลบขนาดไหนอะ รุ่นน้องแบบว่าทำเพลงมาดังไอ้เหี้ยรุ่นพี่รอดีด
แฟนคลับตามไอ้นุ้ยไม่ทันมีแต่ทรงช่างเสี่ยวเสี่ยวโง่งม
อืม
อาลูเบลาตอนีตาติงตวงตาติงตัวอาลีอาลีลาลีลูสาตาติงตวงตาติงตวง
เล่นเกมผีได้ไหมครับ พี่ชายสุดที่เลิฟของผม
อาลาตาบีดาเหลาตะบานลาลีตาติงตัวกาตาติง กิกาลี อาโซมานีนางีนาเบนากูตาติงตวงอาซีมาโลอาสางูนาตาติงตวงตาติงตวงอาลอบีเราสวยเบดีโดตาติงตวงนาซีโดอาลาหูยา อาลอนาดีนาลามมาดีกูลังตาติงตวงอาเปียโจ ตาติงตวงตาติงตวงตาลาบาปีนาลังกตา
คิดเลยไม่ออกตรงๆไว้ก่อนใช่ไหมพี่ตะ
ใช่น้อง
<laughs>
ไม่สบายเลยไอ้เหี้ย
เป็นไรพี่
คนคนดูโคราชโคโคโคราชมันจะหนาวใครมีใครรู้บ้างอะ
ไม่สบายเหรอมาใกล้ๆมามาใกล้ๆมาถ้าไม่สบายมาใกล้ๆมา
ไม่ทำไมอะ
อ่ะเดี๋ยวฉีดยาให้
นี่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 เดี๋ยวกูให้ดูอะไร น้องบอกให้ดู ไอซีเจบอก เดี๋ยวนะไอซีเจเล่นมุกให้ดูเมื่อวานเดี๋ยวผมเอาให้ดู ไอ้เหี้ยเอาฮาจัดเลยอะ เดี๋ยวผมเปิดให้คนดูดูดีกว่า
เพื่อนผมชื่อนุ้ยเจปดด่าให้หน่อยครับ
อืม เพื่อนผมชื่อนุ้ยเจ็บปวดด่าให้หน่อยพ่อมึงตายนะให้ลุยกะลีดอกทองช่างเย็ดไอ้เหี้ยชื่อแม่งอัปมงคลชิบหายเลย
โอ้โห
ไอ้เด็กเป็ดไว้ก่อนเลย
เอาอีกเอาอีกพี่เอาอีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูดูก่อน เอากันดูดูดู ดูนะดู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 นะดูนะ
พี่ครับ ผมมาอยู่ได้สองเดือนแล้วผมขอเบนซ์คันหนึ่งได้ไหมครับพี่เฮ้ยมึงเอาแลมโบไปเลยไหมน้อง
ผมเลิกฟังอิงเพราะพีเก้าดี
ขอขอบคุณมากครับพี่
ผมชอบเพลงเขามากแต่วันนี้ผมเลือกพี่ครับ
โอ้ได้ครับพี่ผมกุญแจรถอยู่นี่
ผมยี่สิบสามแล้ว
อันนี้เป็นร้อนหรือเย็นครับพี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูเดี๋ยวผมเอานี้อันนี้อันนี้ก็ฮาอันนี้ก็ฮาอันนี้ก็ฮา โอ้รันครับตอนเนี้ยเขาแข่งกันรันแล้ว แม่งเขาแข่งกันรันไอ้ที่นี่แข่งกันเลียกูรั่วเลยไอ้เฮีย
<laughs>
โอ้ย
ไม่คนอื่นเขาสูงขึ้นไอ้นี่ชอบเน้นต่ำลง
เอาใช่เหรอน้องทำไมอ่ะ
เออเน้นต่ำชอบเน้นต่ำไม่รู้ชอบอยู่ต่ำชอบจมกับอดีตชอบจมน้ำอ่ะ
อืม มึงก็สอนมันหน่อยดิ
ชอบจมน้ำอ่ะ
มึงไม่สอนมันว่ายน้ำหน่อยเหรอวะ
ทำไมวะพี่
อืมไม่เห็นทำเลยทำไม่เป็นเหรอมันว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
อะ ไมันมันชอบจมอยู่กับอดีต
อ๋อ
ชอบบรรลุอยู่งั้น
ไอ้จริงๆนะไอ้ไอ้ที่บอกว่าเด็กจะถอนงอกเนี่ยสักวันเด็กจะถอนงอกเนี่ยแม่งเรื่องจริงนะ
เอฟ ซี จากช่างภาพวันเกิดคิงโซเยอร์ที่พัทยาสามปีก่อน
เฮ้ยขอบคุณครับ เอฟ ซี จากช่างภาพมันเกิดคิงโซเยอร์จากพัทยาขอบคุณครับผมครับ ผมครับเฮ้ยเดือนหน้าเดือนวันเกิดเพื่อนผมนี่หว่า
จริงๆพี่
แล้วยังเจอไงต่อครับ มันต้องใช้เวลาผมก็บอกแล้วว่ารอแค่เวลา เดี๋ยวรอแค่เวลาครับรอแค่เวลา อืม ส่วนไอ้เฮียอีกตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เลิกหรอกเพราะไอ้เฮียนี่มันแดกแสงเป็นอาหาร มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงทำเพลงมาไหนไหนมามึง กูให้มากเต็มที่เลยนะถ้ามึงแบบไม่ลงทุนทำ เอ็ม วี นะหรือว่าโอ้มึงมึงไม่ต้องลงทุนหรอกสุดท้ายมึงไม่ได้คืนอยู่หรอกมึงมึงก็คิดแล้วใช่ไหมล่ะว่าทำไปมันไม่มีใครฟัง ไม่ต้องทำก็ได้หรอก ทำแบบสัวๆรั่วๆเอารูปปัญญาอ่อนมาใส่อะ ใครหนาไปว่าเพลงนุ้ยฟังไม่รู้เรื่องฮะผมนี่ไง
วันนี้วันเกิดบอสผมครับ
ผมเนี่ย ผมเนี่ยพูด
อวยพรให้บอสผมยังครับ
หน้า stream ทำไมครับ
หรั่งบางโพ
Happy Birthday ครับหลังบางโพ น้องหลังน้องหลัง ยังเจเอ็มทีไม่เอาครับ เราเอาเราเอาไปเลยครับเอามันไปสัมภาษณ์ดีกว่าไหม ไม่ใช่นะได้ข่าวเรายังไปปล่อยเพลงกันอยู่เลยเนี่ย
ดีใจนะครับ ที่ตั้งภาพปกเฟซตลอดรักครับ
<coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ภาพปกเฟซใช่ใช่ใช่โอ้โหอยู่นานมากเลยนะ นานมากเลยอะเอาไว้ไม่ได้เปลี่ยนเลย คนละวงการเห็นไลฟ์ด่าไม่หยุดก็มึงก็ไปบอกพี่มึงสิมาบอกอะไรกูกูกูก็บอกพี่มึงไปแล้ว ทำไมรับไม่ได้หรอฮะมึงรับไม่ได้นะ กูถาม รับไม่ได้นะ ดิ้นเหรอ มึงดิ้นดิมึงดิ้นกูให้มึงดิ้นมึงดิ้นสิ อืม
สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ จะเข้าใจได้ไงลบโพสต์ไปแล้วพิมพ์ดีๆ
อืม
พี่ตั๊กก็ขอโทษแล้วเสือกด่าแม่
อืม อืม
พูดถูกใจเอาไปเลยสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็โพสต์แล้วก็ลบโพสต์แล้วก็ลบโพสต์แบบจนคนอื่นดูแบบว่าแบบผมแย่ไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยเออ
คนดีๆที่ไหนชอบไปแซะคนอื่น
<coughs> อืม
แล้วให้ลูกหาบมาด่า ลูกหาบมันนี้ตัวโง่ ลูกพี่มันก็โพสลัดลบ
อืม เออก็นั่นแหละก็ถูกต้อง ถ้าคนที่เขารู้ว่าเขาดูเขาแคปทัน เออจากแบบว่าแบบ เป็นคนกระทำแล้วทำรับบทผู้ถูกกระทำหรอ โอ้โหย อืม หลีเต้ เอาที่มาที่ไปไหมล่ะ ที่มาที่ไปก็ต้องนี่เราก็ต้องพิมพ์ก่อนเลยแต่แรกว่าทำไมอ่ะทำไมผมผมถึงพูดไปด่าไปพูดถึงเขา เออเรื่องมันเกิดจากอะไร ได้ดูเบื้องไหมหรือว่าไม่ได้ดู อืม แล้วผมไม่ได้ไปรู้จักเขาแล้วผมต้องไปด่าเขาก่อนเหรอบ้าผมไม่ใช่คนแบบบ้าอยู่อยู่ดีไม่ใช่เรื่องของตัวเองแล้วไปด่าคนอื่นมั่ว ดูแมนยูเสร็จแล้วมาดูมารีต่อสนุกจัด อืมโอ้ บางคนอ่ะฝั่งอ่ะผมผมเห็น ผมเห็นนะผมเห็นแบบว่าบางคนอ่ะมันในในในโพสต์ผมบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับฝั่งไอ้ไอ้นั่นแหละแต่ว่าเขาเข้าใจในมุมเราแล้วเขาเขาเข้าเข้าใจทั้งสองเขาบอกกับเขาพิมพ์เออพิมพ์ยาวอ่ะแล้วคนกดหัวหัวใจอ่ะให้ประมาณประมาณสิบกว่าเออแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดเลยถ้าแฟนคลับฝั่งที่มันที่มันฟังอยู่อ่ะ เออ ฝั่งเขาอะไม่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 มามายุ่งเรื่องอะไรแบบนี้ อ่าอันนี้เขาเป็นกลางนะ
ออสตาอารีนาซีซั่นสามมีไหมพี่ชาย
ใช่ อืม เขาก็บอกว่าอยู่อยู่ดีอ่ามันมันเรียงไทม์ไลน์อะ ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้เขาบอกว่า มันก็รู้ว่าว่าใครผิดใครถูกอะมันก็ไม่มีคนไหนยอมรับผิดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ ถ้าไม่ยอมรับผมผิดให้ก็ได้ที่ผมไม่ด่าถูกไหมล่ะ อืม โพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบอ่าใช่ถูกต้องขนาดเขาอ่าขนาดฝั่งเขาเขายังรู้เลย ตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะมีมีใครตอบถูกเบื้องอ่ะในแปดพันคนเนี่ยอะ
สู้สู้ครับเฮีย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชนะพลขอบคุณครับ เนี่ยผมจะกลับไปเล่นเกมวันจันทร์นี้แหละครับ ผมจะไปเก็บกลับไปเล่นเกมวันจันทร์แล้ววันพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปเล่นเกม อืม แต่ถ้ามันยังไม่เลิกนะผมก็จะ ต่อเรื่อยๆก็ได้ต่อเรื่อยๆกูได้กูชิวๆอยู่แล้ว โนสนโนแคร์ พูดถึงเขาสี่มาสี่ไรแล้วนะตาอ้วน
มันว่าเองตลาดน่ารักพวกมันตลาดไหนชอบแซะคนอื่น
ก็ใช่ไง ก็อยากอยากเต็มระบบผมก็จัดให้ไง
มีสมองก็คิดได้แต่เสียดาย
อ้าว ก็จำวันนั้นกูพูดไม่ได้เหรอ ไหนอยากเต็มระบบอะกูกูก็จัดให้กูเต็มระบบได้กูก็บอกแล้วกูกูเต็มระบบกับมึงได้ทุกวัน เขาอันนี้มันคืองานของกูกูว่างอยู่แล้วแล้วปากกูคันด้วย ทำไมอ่ะ กูคันปากอ่ะ
ทีเจซื้อบีทหนึ่งพัน
อืม ทำไม
บางบีทก็ไม่จ่ายเครดิต
ร้องดิมึงร้องดิ
ก็ไม่ให้พอได้ฟรีเอาไปใช้กับเพลงแล้วด่าคนทำบีทว่า
ร้องดิร้องดิ ที่เจซื้อบีหนึ่งพันบางทีอะไรนะ อะไรนะครับ บางทีบีก็ไม่จ่ายเครดิตก็ไม่ให้เพราะได้ฟรีเอาไป
เฮียไม่ลองทำเสื้ออีกหรอครับ
โอ้ย
หรือมี plan ไหม
คิดอยู่ครับผมคิดอยู่ คิดอยู่ครับ โอ้พอทีนี้กูโอ้อันนี้กูกูมาไลฟ์แล้วกูด่าปุ๊บโอ้รับบทผู้ถูกกระทำเลยเหรอเฮ้ย โอ้ยมึงต้องมาดูนี่เนี่ยมึงแบบให้ติ่งแบบมาออกหน้าเลยเนี่ย โอ้ เรื่องที่มึงก่อนี่มึงแบบโอ้โหสุดๆเลย สุดๆมันเปื้อนว่ะไอ้ไอ้เน้นล้างเบิร์ดมันมันไม่ล้างให้หรือเปล่าวะ อืม เล่นเกมวันไหนครับพี่ผมกลับไปเล่นวันจันทร์ครับวันจันทร์เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ผมมีแข่ง อืม ชอบจี้ใช่ไงครับผมก็ชอบจี้ในนี่ไง ผมชอบจี้ถูกต้อง ถูกต้องครับ อืม เขาเออโอ้โหรับบทผู้ดีผู้ถูกกระทำไอ้เฮียบอกว่าอันนี้พูดถึงเขาสี่ไลฟ์แล้ว ฮัลโหลครับน้อง กูจะพูดยังไงวะในแต่ละวันนะมึงไม่เห็นโพสต์ของมันจริงเหรอ เผลอๆมันดูกูอยู่ด้วยเนี่ยมันดูกูอยู่มันจะชอบดูแล้วมันก็ชอบเอาไปโพสต์ เอออย่างวันนั้นอ่ะวันแรกอ่ะที่แบบว่าปัญหาจากเล็กๆอ่ะ เออ ผมก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะลบโพสต์ของผมให้แล้วก็ไอจีเอ้ยไม่ใช่ไอจีอ่า story ผมก็จะลบให้ผมลบให้เกือบหมดเลย อืมมันก็ผมเห็นมันก็ลบนะ ผมเข้าไปดูอ่ะมันก็ลบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพลงกรี๊ดมันออกมาต้องมาละครับพี่ชาย
เย็ดแม่วันต่อมามันไม่ใช่ดิมันเอาต่อดิ ไอ้เหี้ย อืม อกอุ้ยขอบคุณครับนักคลินทร์ของครับ อืม ใช่แล้วคนดูฝั่งเขาอ่ะหรือว่าไอ้คนดูเขาอ่ะเขาเขาก็คิดว่าผมอะไปด่าเขา
ติ่งมันบอกติดเรื่องที่เองบอกฟังไม่รู้เรื่องเจสมาคือทั้งโลกต้องชอบเพลงมันหมด
อืม ถ
ติ่งโพูสต์
กอืม
สรุปมาลีมีเรื่องกับ
อืม
เจ ไอ นุ้ยโพสต์แซมาลีสองโพสต์มาลีมาไลฟ์ต่อบอกให้จบจบไปแต่ไอนุ้ย
อืม อันนี้อ่าอ่าอันนี้ก็ตามไทำลายเลย
เปิดเพลงเด็กของสี่แบงหน่อยครับพี่ตา
โอ้ยขอบคุณครับสามได้ครับได้ครับก็เนี่ยก็ตามก็ตามตามที่คนดูดูรู้เรื่องเลยครับ ก็ตามนั้นเลย
ชอบจี้แล้วชอบนุกไหมครับ
ไม่ <laughs> ไม่ครับ อืม
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทั้งน้องและครอบครัว
โอ้ล้านวิวแล้วอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอให้ผ่านเรื่องแย่ๆเจอสิ่งที่ดีๆตลอดไปครับ
ขอบคุณครับ ก็ผมคิดว่าวันวันวันพรุ่งนี้ก็น่าจะถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรก็น่าจะจบนะแต่ถ้ายัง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 ซ่าต่อผมผม
ได้
มุกที่ทำ
ก็ผมก็จัดอะเออก็ได้
เรื่อย
โอนลี่แฟน
เรื่อยๆอ่ะ
ๆชิล
โพสต์ถึงมึงดิไปอ่าน
ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะผมคิดว่าวันวันนี้ก็น่าจะจบ น่าจะจบแล้ว
สี่แบงด่าแรปเปอร์รับเว็บพนันเคยเห็นสตรีมเมอร์รับเว็บพนันอยู่นะ
อืม ผมก็เคยรับ
จำชื่อไม่ได้
เนี่ยผมก็เคยรับเนี่ยผมก็พูดตอบตรงเนี้ยผมก็เคยรับใช่แต่ก่อนผมก็เคยรับ ทำไมอ่ะเนี่ยผมก็พูดตรงๆเออใช่ผมก็เคยรับแต่ว่าผมก็ไม่ได้รับรับแล้ว